ป้ายยา บลัชออน ห้า ตัว การแต่งหน้าโทนบาร์บี้มันมาแรง น้องคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ TickTock's Diary อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้กระแสบาร์บี้มาแรงมาก และติ๊กก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบบาร์บี้มากๆมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว หนังก็ไปดูมาแล้วนะทุกคน แล้วแบบ costume เขาเลิศมากคือติ๊กอะดูหนังตั้งแต่วันแรกที่เข้าเลยนะคะ ดูแล้วก็แบบอยากอยู่ Dream House มาก แล้วติ๊กก็เห็นมี location ต่างๆเยอะมากเลยนะคะ ที่เขาทำแบบเป็น feel สานฝันเด็กผู้หญิง เออไม่เด็กก็ได้แหละ ก็คือสานฝันสาวๆ ที่แบบรักในการเป็นบาร์บี้นะคะ แต่งหน้าแต่งตัวโทนบาร์บี้ไปถ่ายรูป เฮ้ยมันน่ารักมาก แล้วก็แบบช่วงนี้เสื้อผ้าคอบาร์บี้ก็คือออกมาเยอะมากเลย และเนื่องจากการแต่งหน้าแต่งตัวโทนบาร์บี้มันแรงขนาดนี้นะคะ วันนี้ติ๊กจะขอมาป้ายยาบลัชออน ห้า ตัว เผื่อใครอยากลองปัดโทนชมพูแต่ว่าใจไม่กล้าพอนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ feel บาร์บี้ beginner ไปจนถึงบาร์บี้แบบสุดบาร์เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้าง เริ่มจากการเป็น beginner Barbie กันก่อนนะคะ ได้แก่ตัวนี้เลย three ce monopink อันนี้เป็นตลับที่ สอง ของติ๊กแล้วนะคะ ติ๊กซื้อมาเพิ่มจากตอนไปเกาหลีรอบที่แล้ว คือชอบแค่ไหนถามใจดู น้องตัวนี้เป็นบลัชออนที่ปัดได้ทุกวัน แก้มดูใส คือสีมันเหมือนจะอ่อนแต่ pigment เขาดีเลยนะ คือเอาจริงๆตอนแรกอะติ๊กก็ไม่คิดว่าน้องจะแบบบาร์บี้ยังไง พอถ้าปัดธรรมดาทั่วไปอะค่ะ น้องก็จะเป็น feel สีแบบชมพูนมๆ แต่พอลองปัดย้ำๆอะมันได้ feel บาร์บี้แบบใสๆเลยอะและน้องตัวนี้ไม่มีความเป็นปื้นเลยทุกคน ซึ่งพอลงเยอะๆอะมันจะมีความชมพูอมม่วง มันจะเป็นสาวหวานละมุน ได้ความเป็นบาร์บี้แบบไม่เอะอะตะโกนนะคะ ต้องตัวนี้เลยมาต่อกันที่ตัวที่ สอง เลยนะคะ อันนี้ติ๊กจะยกให้ four u two สี เอ็ม ห้าสิบห้า อันนี้ก็คือจะเริ่มเพิ่ม step ขึ้นมานิดนึงจากตัวที่แล้วนะคะ เขาจะเป็นบลัชออนเนื้อ matte นะคะ เนื้อก็คือนุ่มมากๆ แล้วก็ตามสไตล์ของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือจะสีสด สีชัด สีของตัวนี้น้องจะเป็นสีชมพูที่อมแดง อมม่วง คือปัดแล้วแก้มจะได้ feel นัวๆ แนะนำให้แตะนิดเดียวนะคะ เพราะว่า pigment เขาค่อนข้างแน่นมาก แล้วก็ติดทนมากค่ะ จะให้ลุคบาร์บี้แบบแซ่บๆอะติ๊กก็ไม่แน่ใจว่าเขายังมีขายอยู่หรือเปล่า เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นเก่ากว่ารุ่นที่ขายในปัจจุบันนะคะ แต่คือน้องสวยมากจริงๆ ถ้าหาได้อะขอให้จัด เพราะว่ารุ่นเนี้ยเป็นบลัชออนที่ โฟร์ ยู ทู เขาทำออกมาได้ดีมาก เนื้อดีสุดๆต่อมาที่ตัวที่ สาม นะคะ อันนี้ก็คือชมพูบาร์บี้แบบเต็มขั้นมากๆ น้องก็คือ diorrosyglow มันคือสีชมพูอมม่วงบาร์บี้เลยค่ะ คือปัดตัวเนี้ยปุ๊บอะจะเป็น typical บาร์บี้แบบนางเอกในเรื่องทันที ดูสีดิ มันเหมือนจะน่ากลัวแต่มันน่ารักมากๆเลยนะ ขอป้ายยาหนักๆเลยได้ป้ากับตัวเนี้ย น้องเป็นบลัชออนที่ติดทนมาก คือติดทนทั้งวันแทบไม่หลุดเลยค่ะ แล้วตัวเนี้ยคือเขาทำมาให้เหมือนกับ Dior Lip Glow อะคือสีบลัชเวลาลงกับแก้มไปอะค่ะ เขาจะเปลี่ยนสีให้เข้ากับอุณหภูมิผิวเรา ก็คือแก้มก็จะดูสุขภาพดีมาก pigment น้องก็กำลังดีนะคะ ปัดแล้วรู้สึกว่าแบบหน้าสว่างมากแล้วก็ลดอายุสุดๆไปเลย เนี่ยน้องเป็นสีแบบ cool tone ที่แท้แล้วสีพอปัดลงแก้มมันน่ารักมาก คือมันแพงแต่มันดีค่ะ น้องคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆ ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่ๆ ติ๊กชอบมาก และตัวที่ สี่ นะคะของแบรนด์นี้จะไม่ติดโผไม่ได้เลย นั่นก็คือน้อง laglace อันนี้เป็น laglace แบบ powder blush นะคะ Dior อันนี้คือบาร์บี้แบบพิมพ์นิยมใช่ไหม ส่วน laglace อันนี้คือบาร์บี้แบบสุดบาร์เกินบาร์ไปอีกค่ะ คือเห็นสีแล้วก็คือแบบใครจะบอกว่ามันไม่ใช่บาร์บี้อะมันบาร์บี้มาก ติ๊กเคยทำรีวิวแยกไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูติ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะ รุ่นนี้นะคะน้องเป็นบลัชออน laglace ที่ติ๊กชอบมากที่สุด น้องเป็นเนื้อฝุ่นที่เนียนนุ่มมาก เป็นสีชมพูอมม่วงแบบตะโกนว่าบาร์บี้ ปัดปุ๊บนะคะ พร้อมเข้าโรงเรียนเจ้าหญิงไปเลย ซึ่งตัวนี้นะคะน้องก็บิวความอ่อนความเข้มได้ตามใจชอบเลย น้องไม่เป็นปื้นปัดง่ายแล้วก็พกพาสะดวกด้วย เพราะว่าเขาแถมแปรงให้ในตัวนะคะ แปรงก็ไม่ได้ไก่กานะใช้ได้จริง และน้องก็ติดทนมากๆเช่นกันค่ะ ตัวนี้ติดทนประมาณ หก ชั่วโมงเลย แต่เนื้อเขาว่าจะเป็นเนื้อ matte เลยนะ ก็คือไม่ได้มีความ glow ใดๆ แต่สีอะติ๊กบอกเลยนะว่าสามารถ dupe น้อง Dior คนนี้ได้เลย คือใกล้เคียงกันมาก ถ้าสมมุติว่าใครงบน้อยไม่ได้อยากซื้อ Dior อะไรอย่างเงี้ย ลอง laglace ได้นะคะ คล้ายกันมากๆจริงๆทุกคน และสุดท้ายนะคะ น้องบลัชดำในตำนานยังไงก็ต้องติดโผค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะแล้วไหมอะน้องเป็น พี เอช Blush ที่ลงแก้มไปแล้วเขาก็จะปรับสีให้เข้ากับอุณหภูมิของผิวเรา คือติ๊กอะรู้สึกว่าเวลาที่ลงแก้มไปแล้วอะน้องค่อนข้างจะเป็นสีชมพูอมม่วงชัดเจนเลย ก็คือมันได้ feel บาร์บี้เหมือนกัน เป็นความบาร์บี้ผิวดีแก้มใสอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเนื้อบลัชเนี่ยจะเป็น jelly balm นะคะทำให้แก้มดู glow ดูสุขภาพดี สาวผิวแห้งก็คือแบบต้อง love แน่ๆ แล้วน้องบลัชดำตัวนี้นะคะเขาแถมพับจิ๋วมาให้ด้วย ถ้าใครไม่อยากมือเลอะใช้พับจิ๋วได้นะ ก็คือแทบแทบแทบไปแบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน ถ้าใครชอบแต่งหน้าแบบธรรมชาติอะติ๊กคิดว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆ มาที่น้องบลัชดำได้เลยค่ะ แก้มชมพูบาร์บี้แบบ feel สีระเรื่อสุด
และนี่คือสวอชทั้ง ห้า สีเลยนะคะ เราจะสังเกตได้เลยนะว่า three ce monopink เนี่ยเขาจะอ่อนกว่าสีอื่น ก็คือจะเอะอะตะโกนน้อยกว่าสีอื่นนะคะ แต่เวลาปัดขึ้นแก้มมาแล้วน่ารักมากนะทุกคน แล้วก็สี เอ็ม ห้าสิบห้า ของ four U two เขาจะออกอมแดงมากกว่าคนอื่นๆนะคะ ส่วน Dior laglace แบบฝุ่นแล้วก็ laglace บลัชดำเนี่ย ก็คือสีไปในทางโทนเดียวกัน ปัดขึ้นมาก็คือเป็นชมพูอมม่วงเหมือนกัน ก็คือน่ารักบาร์บี้สุดๆเลย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการป้ายยาบลัชโทนบาร์บี้ทั้ง ห้า ตัว ชอบตัวไหนหรือว่าใช้ตัวไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ พิกัดน้องทั้ง ห้า ตัวนะคะ ก็คือจะอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe like share คอมเมนต์ให้ติ๊กด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย